สวัสดีครับ อยู่กับน้องใหม่ แฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็มาทำบุญให้น้องกุมภาครับ ครบรอบ 2 เดือนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 19 เมษา ครบรอบ 2 เดือนที่น้องลูกสาวของน้องใหม่คลอดออกมาแล้วก็เสียชีวิตนะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้น้องกุมภากันครับผม นี่อยู่ที่วัดห้วยใหญ่นะครับวันนี้ มาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้น้องนะครับ น้องกุมภาครับผม หลังจากที่ทำบุญจากที่วัดเสร็จแล้วก็นำกล้วยกับน้ำส้มมาให้ลูกสาวของน้องใหม่นะครับ ก็นำกล้วยน้ำว้ากับน้ำส้มครับ มาให้น้องกุมภาตรงที่ฝังไว้นะครับ วันนี้เป็นวันครบรอบนะครับ 2 เดือน ก็ไปทำบุญที่วัดมาถวายสังฆทาน แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้น้องกุมภาเสร็จแล้วก็นำกล้วย แล้วก็น้ำส้มมาให้น้องตัวเล็กที่ฝังไว้นะครับ ตรงนี้ก็ฝังตรงที่ฝังน้องนะครับนี่ ก็จะมีต้นกล้วยต้นหญ้าแล้วก็ต้นอ้อย แต่ต้นอ้อยนั้น ตอนนั้นคงจะกำลังขึ้นนะครับ ต้นอ้อยกำลังขึ้นครับ ก็ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีครับผม ก็จะปล่อยให้น้องใหม่เล่นน้ำกินน้ำไปเลยนะครับ เพราะว่านี่ก็ 5 โมงกว่าแล้วนะครับ แต่ว่าอากาศยังร้อนมากเลยนะครับ นี่ครับน้องใหม่ก็ถือว่ายัง ก็สมบูรณ์ขึ้นเยอะแล้วครับ นะครับ ก็จะอากาศก็ยังร้อนอยู่นะครับ ก็จะให้เขาเล่นเองนะครับ อาบน้ำเองเล่นเองนะครับ เพราะว่า อากาศร้อนมากขนาด5 โมงนะครับ5 โมงกว่าๆอากาศก็ยังร้อน เพราะว่าฝนก็ ตกมาแล้วก็ร้อนด้วยครับผม ก็อ้วนขึ้นเยอะแล้วครับ ร่างกายก็สมบูรณ์ขึ้นเยอะครับผม ก็วันนี้ก็ได้ครบ2 เดือนที่น้องใหม่คลอดลูกแล้วก็ น้องกุมภาตัวเล็กก็เสียไปนะครับ ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้น้องเขาได้ไปเกิด ในภพภูมิที่ดีครับผม ปล่อยให้เล่นน้ำ จะได้สดชื่นครับ ดีต่อร่างกายด้วยครับผม อากาศก็ร้อนมากครับที่พัทยา พอเช้าๆก็ฝนตก สายๆก็ร้อน วันหนึ่งก็มีตั้ง2 ฤดูครับ ทั้งร้อนทั้งฝน รวมกัน ก็คงจะทับใหม่อีกรอบหนึ่งก็ประมาณ 4-5 เดือนนู่นแหละครับ ถึงจะกล้าทับ ตอนนี้ก็ให้น้องพักฟื้นก่อน พักฟื้นร่างกายให้สภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายดีเต็มร้อยค่อย ผสมพันธุ์อีกทีหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่า จะ ได้น้องไม่ได้น้องก็ ไม่รู้เหมือนกันครับผม เพราะว่าช้างกับผสมพันธุ์กว่าจะติดก็ยากครับ ใช้เวลานานมาก ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องน้องใหม่ แฟมิลี่ ขอบคุณที่เอ็นดูน้องใหม่นะครับ น้องใหม่สวัสดีสวยๆลูกบนสูงยกมือขึ้น สวัสดีสวยๆ สวัสดีค่ะก่อนแล้วลูกเออ สวัสดีแม่แม่ FC ก่อนแล้วสวยๆ สวัสดีค่ะ เสียงด้วยลูก สวัสดีค่ะสวย ดีๆ สวัสดีค่ะ ค่ะ นะครับ น้องใหม่ เล่นน้ำเลยลูก ไปเล่นไป ก็อ้วนขึ้นมากแล้วนะครับ น้องใหม่ก็ อ้วนขึ้นสมบูรณ์ขึ้นเยอะแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ แต่ว่าอากาศยังจะ ร้อนอยู่นะครับ อากาศที่พัทยาก็เปลี่ยนแปลงบ่อยมากครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน ทั้งกินทั้งเล่น ให้เขาได้เล่นเต็มที่ของเขาครับ จะได้สดชื่น ก็ วันพุธนี้ก็อย่าลืม ช่วยอุดหนุนอาหารออนไลน์ให้กับคุณยายคูณทรัพย์ด้วยนะครับ ช้างชราวัย 70 ปีครับผม ผมก็จะไปช่วยไลฟ์สดขายอาหารให้คุณยายคูณทรัพย์ พอได้ให้แกได้มีทุนไว้ซื้อสับปะรดให้น้องให้คุณยายนะครับ ก็ฝากแม่ FC ช่วยอุดหนุนคุณยายคูณทรัพย์ด้วยนะครับ วันพุธนี้ เวลา 11 โมงนะครับ 11 โมง พอเล่นน้ำเสร็จแล้วก็ไป ยืนอยู่ตรงนู้น พอยืนร้อนก็มาเล่นใหม่นะครับ ก็จะให้เขาเล่นไปตามธรรมชาติ ให้ได้เล่นน้ำอาบน้ำ น้องใหม่ก็จะมีน้องหมานู่นครับ ไป เป็นเพื่อนนะครับ เวลาไปข้างนอกก็น้องหมาก็จะไปเป็นเพื่อนน้องใหม่ด้วย ไปเป็นทีมครับ ทีมใหญ่ๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณที่เอ็นดูน้องใหม่ แฟมิลี่ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับ น้องใหม่ครับผม ก็ จะพยายามทำคลิป บ่อยๆ แล้วก็ ช่วยเหลือชาวช้างด้วยกัน แล้วก็ ทำไปเรื่อยๆครับทำที่ทำได้ครับผมทำที่พอทำได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับผมก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่เอ็นดู ช่องน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับผม น้องใหม่ก็ครบ2 เดือนแล้วครับตั้งแต่คลอดลูกมาก็อาการก็แผลก็หายแล้วครับ รอพักฟื้นอีก 2-3 เดือนถึงจะผสมพันธุ์ได้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ